ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในงาน Motor Expo 2017 โดยในปีนี้ได้มีการนำรุ่น GSX-R 150 Yoshimura มาตั้งโชว์อย่างโดดเด่น สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีสีสันลายกราฟิกสติ๊กเกอร์ของทีม Yoshimura อย่างชัดเจน ท่อไอเสียนะครับเป็นท่อสูตรของ Yoshimura ปลายท่อทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และก็มี upside down หน้าที่หลายคนสอบถามเข้ามาอย่างมากมายครับว่าเมื่อไหร่ Suzuki จะมีการติดตั้งเจ้า upside down เข้ามาในรุ่นของ GSX-R 150 นับเป็นการส่งสัญญาณให้ทราบแบบไกลๆครับว่า Suzuki นั้นกำลังเตรียมความพร้อมในการติดตั้ง Upside Down หน้าเข้าไปในรุ่นของ GSX-R 150 ซึ่งหลายคนเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีความสวยงามโดดเด่นที่แตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดย GSX-R 150 คันนี้ติดตั้งหมายเลข 50 เป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบของ Suzuki ในเมืองไทยของเรา ซึ่งก็ตั้งโรงงานมาตั้งแต่ปี 2510 ณ ถึงวันนี้เป็นเวลา 50 ปีพอดี มีบางท่านสอบถามเข้ามาครับว่าเจ้า GSX-R 150 คันนี้มีวางขายหรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีครับ Suzuki ทำขึ้นมาเพื่อการโชว์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่อยากได้ต้องบอกเลยครับว่าไม่มีทางอย่างแน่นอน การเปิดตัวของ GSX-R 150 ครั้งแรกในเมืองไทยนั้น เริ่มต้นในงานมอเตอร์โชว์ 2017 ก็คือช่วงปลายเดือนมีนาคม พศ 2560 ที่ผ่านมา นับถึงวันนี้เป็นเวลา 8 เดือนพอดี เพราะฉะนั้นหลายคนที่ซื้อมาขับขี่แล้วคงทราบดีครับว่า Suzuki นั้นมีความเร็วความแรงที่ไม่แพ้ใคร 147 ซีซี กับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้ 19.17 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที เหนือชั้นกว่า YZF R15 รุ่นเดิมนะครับรวมถึง CBR 150R และแม้ว่าจะมีแรงม้าที่น้อยกว่า YZF R15 รุ่นปัจจุบันนี้ที่ทำได้ 19.31 แรงม้านั้น แต่ว่าอัตราเร่งความเร็วความแรงนั้นต้องบอกเลยครับว่า GSX-R 150 ไม่แพ้ใครในขนาด 150 cc อย่างแน่นอน ราคาเปิดตัวของเจ้า GSX-R 150 นั้นอยู่ที่ 84,900 บาท ภายหลังมีการปรับเพิ่มเป็น 87,000 บาท ซึ่งก็ยังถูกกว่า YZF R15 ประมาณ 8,000 บาทเลยทีเดียว หลายคนอยากได้นะครับเรื่องของ Upside Down หน้า ต้องบอกเลยครับว่าเราไปก่อนอีกอย่างน้อยก็ 4-5 เดือนข้างหน้านี้ไปลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ครบรอบ 1 ปีของเจ้า GSX-R 150 จะมีการติดตั้ง Upside Down หรือไม่ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาถึง GSX-R 300 Sport Full Fairing เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 300 cc รุ่นใหม่ จะมีการเปิดตัวเมืองไทยเมื่อไหร่อย่างไรนั้น ขณะนี้กำลังรอกระแสข่าวจากต่างประเทศอยู่ครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร เรื่องราวของ Suzuki กับการบุกเข้าสู่ตลาดรถสปอร์ตในเมืองไทยนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ